สวัสดีครับ
วันนี้ไอ้ไอ้โฟคนแรก
วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ แอล แอล ใช่ป่ะเพื่อนๆ
แต่เก๊ก
วันนี้เรามาทำคอนเทนต์หุ่นกงล้อนะครับ
ใบพุธ แบบใบพุธ
ว่าใครจะได้เล่นเลนไหน
ใบพุธ
ตัวสามกดเลยปะ
ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก
กดเลยนะ
ไปเลย
กดเลยกดเลย
ว่าเดิน
ครับ
คนแรกกูดีกว่า
เออคนแรกมึงอะ
เออ
คนแรก
เลยเลย
ได้ได้เลยไร
โอ้โห บน
บน
จะได้หมดอ่ะยกเว้นป่า
บนเฉย
ไม่ใช่บนเป็นเอดีอ่ะ
ใครต่อใครต่อใครต่อ
อ่า ต่อไปไอไอโต้
เออ เราเรา
เออต่อไปโต้
โอเคครับมู กลางว่ะ
กลางว่ะ
เอ้ยเซตต้องมาแล้วแหละ
ไม่ได้กูเลือกตัวให้
โอป้าใช่ไหม
<laughs>
มันมันมีคนเลือกตัวให้ไง
ใคร
ต่อไป
ต่อไปกู
ต่อใครต่อ
ต่อไปไอ้นี่
ต่อไปกู
ไอ้
สิ่งกันกัน
เฮ้ย
ท่อน้ำไทย
แล้วก็ขอ
ไอ้สินไหมไอ้สิน
นี่ไงเลือก เลือกตัวได้หนึ่งตัว ของ
อ้าวแล้วใครได้บนอ่ะ
เราเนี่ย
โอ้ไง
โฟโฟ
ใครใครเนี่ยอันนี้ใครอันนี้ใคร
อันนี้ออม แครี่ เอดี <laughs>
ยังไม่อยากปลา
กูบอกว่ากูไม่เอา
เรียบร้อย
เราขอยอป้าให้ได้
กูป้ากูน้ำตาไหล
เอ้ยเราขอยอได้ครับ
อันนี้เหลือยอกว่ะ
เราขอยอได้ครับ
เยอะ
เหลือยอกว่ะ
ไอ้ย้อนได้ย้อนก็ได้ย้อนก็ได้
ซับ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 เอ้ยเอ้ย
เรียบร้อย ซับ
ป่าป่า
ซับ ซับ ซับ
ซับซับ
ซับป่า
โอเค เอกฉันท์
โอเค
เออ
ไป
สบาย
จำไว้
ไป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 
ไปไป
ไปแยกย้ายแยกย้าย
ที่เลือกตัว
ตอนนี้อะ
อย่าเพิ่ง
เลือกตัวเลือกตัวเลือกตัวก่อนตัวโอ้โหมีแต่ตัวใช้ได้แล้วเนี่ย
ลี
ลีสิน
ลีสิน you know this is a ลีสิน
เวโก้มา
วีโก้ว่ะ
ไอ้เวิร์ดไอ้
โอ้
เวียเวโก้
อุ้ย สุดยอด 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 โอเค
ไอ้เวิร์ด
เราก็จบกับ
ไป
โดนทำไมโดนดีเลยวะ
การเสียเวลาไปแต่เพียงเท่านี้
บาทบาทไว้
ไป โอ้โหเราเจอเลย
อุ้ย เร็ว
โอ้ไม่เสียเวลาละ
มาแล้ว
เร็วจัดเร็วจัด อ่า ตำแหน่งตามที่เลือก สวัสดีใคร
อันครับ
เด่นกลางนะฮะ
เดี๋ยวเล่นดูเลยดู
ความไปความอะไรบังเกิด โชคไม่ดีอยู่คนเดียวในทีมหัว
มีใครบ้างอ่ะมีเป็ด เป็ดในกับดักใช่ไหม
จีน
ใช่เป็ดเนี่ย
แล้วก็มีโทนในกับดัก
เออได้ตัวดีอย่างนั้นเลยเว้ย
มีไอในกับดักใช่ไหม
ใช่แล้ว
สักพักอะ
ใช่
เด็ก
สักพักก็
ก็ชอบชื่อโทนจัง
ไม่ใช่
คอมโบมันเวิร์ก
ไม่ใช่
โอ้โหนี่
โทนี่
อ้าวครับ
มาแล้วครับผมทันน้องน้องน้อง ตาย ชัดเจ็บ
ลืมไปนี่หว่าไม่เล่นเซตนี่หว่า
วันดีเมียกูโดนกดแน่เลย
เดินเข้าไปในตรงคีปใกล้ๆแล้วจะไปตีเอา ลืมไปไม่ใช่เซต
ไหนวะไปนั่นไอ้เจ็บมาแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยสโลไม่โดน ฮิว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 อุ้ยอุ้ย <laughs> บ้าข้างอยู่วะ
เลือดไม่ลดเลย
ปักปักเลยได้ไหมอะไรก็จะหมดแล้ว โอ้ย
ก็คือ
ธรรมดาที่ไหนอะ
โอ้จะตาย อุ้ยอุ้ยเหี้ยอ้าว เจ้าทำไมไม่เดิน
น้ำหมดอ่ะ
เดิน คิด จะเดินมาหลบหอกกันเลย
ฟาร์มต่อเดี๋ยวก็กำลังมาผมตอนนี้ เก็บเรื่องอะไรได้
โอ้โหคลิป
กลับบ้าน
เดี๋ยวไปเก็บลูกประคำมัน
โอ้
เอาโดนอีก เออเอาทีโม่ไปทำอะไรได้ ไม่ได้หรอ
ได้ได้
เฮ้ยทำอะไร
มาแจก
เออ
โอ้ เอ๊ะเนี่ย ไม่สวยโว้มันไม่สวย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เดินขึ้นบนได้
เดี๋ยวผม สวยครับสวยครับ
ไม่ไงโอเค
ไหว
เป็นไงเป็นไงตอนนี้มีหน่วยสก เขาสก
บาด
<laughs> บักเก็ต
มากระเฮ็ดของเขา
กับกับเดกัน
อย่าไปตีเขาอีก
เอา เดี๋ยวดึง
เป็นไงล่ะ แฟดกันเลยดิ
กระบาดว่ะ ถอยก่อนถอยก่อนป้ามาแล้ว ถอยได้เหรอไป
โอ้โห
สุดเลย
เดี๋ยวเอง
เฮ้ย
เก็บเก็บนี้น่าจะได้แล้วมั้งเร็ว
อ่า
โอ้
เกินเลยเกิน
ไอ้จิตก็ไม่ได้
อ๋อ
น่าละอายใจนะใจไหมล่ะมึง
เอ้า
อ่ะ
เดี๋ยวดิ
ฮิว ฮิว
โดนด้วย
เอสซิดผม
เออ
ฟ้า
ไอ้ที่กูไม่ได้เพื่อน
โดนด้วยเวนกูทำไม่ได้ดักอะไรเลย
บาคังจัดบาคังจัด
เออ
อ้าวทำไมกูไม่ยิง
<laughs>
ในกลางก็อยู่สองตัว ได้แล้วนะ มีสามตัวเลยโฟกระวังนะ ต่อกันมั้ง เออบอย
โลกก็แพ้
เกือบตายวะ
อ๋อดาวินกูจะขึ้นไปช่วยกลางหน่อย
เว็บกำลังไป ป้อมมาก่อน
สวย
เฮ้ยทีโม่เฮ้ย
เอ้ยจะมันติด
เฮ้ย โอ้ตายวะ เบื่อ
ไป
สวย
คนนี้ฉลาด
เออสวยว่ะ
แอสซิสกูก็ไม่ได้ แบบ
โตเริ่มได้คิวแล้วว่ะ
ลานลาน
อี เฮ้ย
อืมไม่ถึง
เฮ้ย
ป้อมในป้อมนอก
กูรู้ว่าคนนึง
อู้ไม่ทันน่ะ
ช่วยด้วย โอ้ย โอ้โห เฮ้ยไอ้ยอกได้ไงวะ
อู้ไม่ตาย
โอ้
ตัวมึงดีจังวะ
ย
เออ
ไปหา
เออ
ช่วยเพื่อนดีกว่า
เออ
งงกับชีวิต
เอาเหยียบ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 โอ้ไม่เหยียบ
ลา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 
เอาตอนนี้เหยียบเหยียบใส่แล้ว ตาบอดตาบอดงงกับชีวิตตอนนี้งงกับชีวิต
ช่วยกูดิ มึงจะปล่อยกูตาย
กูช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
งงกับชีวิตไอ้นั่นนะ
โอ้ย
แน่ นั่นแน่นั่นแน่
ไอ้โต้ช่วยช่วยไม่ได้จริงไม่ใช่จะตาย
แน่เดินมาแล้วนะเดินมาแล้วนะ
กูจะตายข้อมือ ตุมตุม
เอ้ยโดนเห็น
อ้าว ดูด
เออ สวยดิ
ไม่ได้เก่งเลยสู้มันอะ
เอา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 บาปกูเอา เอามันยอมแพ้แล้วอ่ะ
เอ้า จีจี ฮ่าฮ่า
โอ้อะไรวะ
จบแล้วกับการทำคอนเทนต์ที่โง่ที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับ สกอร์รวมนี่ก็สุดยอดไปเลย
โอ้ย damage กูเยอะก็ไอ้ยอดอุ้ย damage เท้ายอดเป๊ะเลย
ใช่เหรอ
นะ
เออเท่า
เป๊ะเลยอ่ะเป๊ะเลยอ่ะ
เอ็งเป็นเอ ดี ภาษาอะไรเนี่ย
โอ้
แล้วฟังนู้นมันขายของทิ้งหมดเลยนะ
เก้า เก้าพันห้าร้อยสิบห้า
โอเค
เป๊ะเลยอ่ะเหนื่อยใจ
เหนื่อยใจเลย
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจครับ
โทษที่ support หรือโทษที่ต้องโทษที่
อ๋อ
เอ ดี เนี่ยฮะ
มันเกิดอยู่คนเดียวไงไอ้เหี้ยเนี่ย
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย